น้องลูกปลาเดี๋ยวลองลูกอย่างนี่ <laughs> อันนี้สามลูกนะครับผม อันนั้นลูกอันดาลูกปลาแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกเต๋าครับ
สามปีบ่
สวัสดีค่ะน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมอันนี้จะเป็นข้างในน้องจะเป็นน้องนีโน่หลอกต่อมาก็จะเป็นอีพาว แล้วก็จะเป็นน้องอะไรนี่ น้องลิ้นจี่อันนี้น้องลิ้นอะไรนี่ น้องลิ้นหมา อันนี้น้องลิ้นจี่นะของน้องลิ้นหมานะครับ อันนี้บ้านน้องโซน้องเชี่ยวนะครับผมกำลังกินข้าวพี่น้องกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง แดนเซอร์เฮานะครับผมอันนี้น้องยังแน่นี่ อันนี้น้องตูนแล้วก็น้องบิวนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับพี่น้องนี่แหละพี่น้องชีวิตแดนเซอร์นะครับผมแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มทยอยแต่งหน้าแต่งตากันแล้วนะครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมามวนมาซื้อน้ำกันนะครับผมอันนี้ก็น้องแดนน้องแดนพี่น้องดีค่ะ
พี่แอนเป็นคนโกหกนะคะ
คืนนี้ก็บำบังทุกคนนะลูกเบิร์ดขอบพระคุณนะครับผมวันนี้ก็น้องจูน
ก็กลับกันน้องค่ะ
จ้า คิวงานเสียงหกรับแค่สองร้อยงานต่อฤดูกาลค่ะใช่ครับผมรับแค่สองร้อยคิวงานนะครับผมรับแค่สองร้อยคิวงานต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับผมรับรายก็นำมาได้พี่น้องผมมีเวลาหายใจนะครับผมอันนี้น้องลูกเต๋าแต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง
น้องลูกเต่าคำชะโนดค่ะ
จ้าน้องเต่าคำชะโนดจ้ามาแต่เมืองบาดาลจ้าพี่น้องนี่แหละครับผมบรรยากาศไต่หาดไต่เวทีสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีนะครับผมครอบครัวเสียงหกอบอุ่นจริงๆอบอุ่นมากครับผมนี่นะครับพี่น้องกลางผม
หัวงูไปเอา
เตี้ย ประมาณนี้ เขาไก่ลวกเอา นี่แหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ้งทางครัวก่อนครับผมมันนี้ครัวเขาได้อย่างกินเนาะ สวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมมาเบิ้งครัวพี่น้อง ครัว <laughs> ครัวทางนี้เอาบอกหอยดิบติพี่น้องเอาเพื่อนเราบอกหอยต้มกับบอกหอยต้มแล้วเนาะ บอกหอยดิบพะนะ นี่ทางครัวลูกเบิร์ดพูดน่ารักขอบพระคุณนะครับผมนี่พี่น้องอันนี้เขาจะเอ่ยว่าอย่างน้อนี่
คือสิแม่นอ่อมหมู
อ้อม
แม่นบ่แม่นหมูบ่
อ้อมหมูพี่น้อง อันนี้เป็นครัวนะครับผมบรรยากาศครัวนี่อ่อมหมูนะครับผมวันนี้ครัวเขาได้อ่อมหมูพี่น้อง ได้อ่อมหมูนะครับผมแล้วก็น้องๆมาตำส้มตำด้วยนะครับผมมาเทศส้มตำพร้อมพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศครัวนะครับผม ครัวเฮาอยู่ท่านี้พี่น้องครับผมจะเป็นรถรถลังรถอะไรนะครับผมรถค่อนว่าเขาก็อยู่ข้างห้างเลยพี่น้อง บรรยากาศคืนนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมสถานที่กับพร้อมพี่น้องทางบ้านพร้อมไปเนาะ อย่าลืมหน่วยทางหมายแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องครับผมลูกหลานหมอลำเสียงวิหงอุปสกรคืนนี้บุญบั้งไฟวัดจำปามณีนะครับผม บุญบั้งไฟวัดจำปามณีนะครับผมบ้านเบิดตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับผมคืนนี้บัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องครับผมเตยม้วนๆนะครับผมมารับชมการแสดงคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมรูปแบบงานโชว์ไฟแสงสีเสียงจัดเต็มทุกระบบคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อ บุญบั้งไฟวัดจำปามณีพี่น้องครับผมบ้านเบิดตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับผมตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีนะครับผมพี่บีเฮ้ากำลังรอเคลียร์สถานที่นะครับผมเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านบนเวทีไฟแสงสีตอนนี้กำลังเช็คระบบนะครับผมเตรียมเตรียมความพร้อมกันทุกๆแผนกตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมกันนะครับผม บุญบั้งไฟวัดจำปามณีมาเจอกันนะครับผมคืนนี้สอดแจ้งพี่น้องเต้ยม้วนๆสอดแจ้งพี่น้องนะครับผมบ่มีฝนดอกพี่น้อง นะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วในวันพรุ่งนี้มี stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรกลุ่มปิดมืออื่นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทหอยดิบ <laughs> อีเมียว่าหอยดิบหอยดิบแม่แม่เพิ่นว่าอันบักหอยสุกปะนะ อินอีเมียเพิ่นอ่อนมันมาฝาก
พยาง
ว่าอัน แกงผักขี้เหล็กแม่ก็แกงแล้วล่ะบักหอยจูบแม่ก็ต้มแล้วสันมีหอยบักม่วงเอาไปเอาไปสู่หมูกินล้างหานเด้อสันก็บอกหมูในกลุ่มตัวบ่ดีว่ามาเด้อมาเอาต้มหอยจูบว่าซั่นเพิ่นต้มแล้วผักขี้เหล็กก็ต้มแล้วเขาออกมาจากไหนจะว่าหอยดิบบ่ทันต้มพะนะจูบจูบแล้วจูบอีกหอยก็บ่ออกพะนะ นี่อันนี้พ่ออ้วนนะจ๊ะผู้จัดการหานพระกำลัง
สวัสดีครับเอ้ยอย่ามา
กำลังทำงานจ้ากำลังเริ่มทำงานพ่อน้อง ยายสาไปต่างประเทศแล้วก็คิดฮอดเนาะว่าซานครับผมคิดถึงครับผม
พี่น้องไม่ได้วันไหนเจอ
คิดฮอดพ่ออ้วนได้จ้านี่ก็นางจัดดอกไม้จัดจางจัดหานพระอยู่เนาะ เข้าคืนนี้จะมีใครรับง่ายบ่เนาะ สู้ๆทุกคนจ้าอย่าตกเด้อมื้อนี้ฝนมาตกพี่น้องมื้อนี้ฟ้าแจ้งจางปังอยู่พี่น้อง
อืม
ปังปังจากคืนนี้ขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับลูกเบิร์ดแจครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่
ฝากติดตามด้วยนะครับเพจพญายอ้วนเด้
คร
อั
บผม
พญายอ้วนเสียงเป็นเพื่อนเพจพญายอ้วนเสียงเป็นหกด้วยจ้า
ครับผม
ครับผมผู้จัดการหันพาศาสตร์ตำแหน่งครับ
ผู้จัดการทานพระพี่น้องครับผมอยากไปได้บาวเบิร์ดบานเล่าไก่บานม่วงหวานไปเจ้าตะมนระเบียงไปนู่นมาเด้อครับผมมาเด้อพี่น้องมามัวน้ำกันครับผม
ต่อมาด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะจ๊ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
พ่อสุพนาเดียปัญญังบ่เบิด
ไฟอันไฟแจ้งจางปางอยู่ตอนนี้
ที่
นวลนวล
นวลตี
แมน
บ่นวลหรือนวลหรือแหล่
นวล
นวลมันบ่รู้
แมน
นวลก็สิพอดีอยู่
ลูกพอดี
ไม่เก้า
บอกพ่ออ้วนว่าคิดฮอด
ไอ้เนาะมากินหอดไปยังวันนี้เนาะ
แป๋วแป๋วคนเดิมใครเนาะ
มา แจ๋วแจ๋วแม่แจ๋วบ่
แม่แป๋ว
เอาไว้แป๋วแป๋ว
ร้านค้าอะไรบอกครับร้านค้าหลายครับผม ร้านค้าหลายอยู่นะครับผมในรั้วสังกะสีป้วนลอคักวสัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ มีพี่น้องบรรยากาศนะครับผมงานพระตรงงานพระเอ้านะครับผม นี่ทั้งงานเขากับมาลึงตึงตังอยู่พี่น้องครับผมตอนนี้อาจารย์โนตรีนะครับผมทีม เวทีทีมไฟเขากำลังเริ่มทยอยเคลียร์เวทีกันแล้วนะครับผมคืนนี้นะครับผมมาเจอกันเด้อพี่น้องบุญบังไฟนะครับผมมือบ้านเขาก็เรียนเรียนอยู่บุญบังไฟได้อพี่น้อง เมื่อวานนี้เรียนอยู่บุญบังไฟบ้านเออบ้านยังเนาะบ้านนี้จำบ่ได้แล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้บุญบังไฟบ้านบ้านยังคือพี่น้องเอ๊ะนี่บ่าวเบิร์ดก็จำบ่ได้ว่าบุญบังไฟบ้านยังแต่วันนี้บุญบังไฟบ้านเบิดพี่น้องวัดจำวัด วัดจำปามณีนะครับผมมื้อนี้ เมื่อวานนี้ลืมแล้วพี่น้องจะจะว่าไปเล่นใส่จองสายไปให้เนี่ยกำลังสิไปมาเด้อครับผมออกมาเด้อ ออกมานะครับผมมาเจอกันนะครับผมถึงจะไม่ได้ดูแต่มีกลุ่มเมื่อไหร่ขอบอกนะคะไม่เวลาดูย้อนหลังค่ะขอแจ้งตลอดนะคะน้องเบิร์ดครับผมขอบพระคุณนะครับผมลุงอ้วนกินหอดลุงอ้วนครับว่าสีเลี้ยงเขาบ่อยเรื่องจากเทือกินหอดย้ายมาครับผม นี่พี่น้องแต่หาแต่ไว้ที่ ส่งหมายเลขบัญชีมาแล้วลุงอ้วนจะโอนตังให้ค่าข้าวขอบพระคุณค่าข้าวด้วยนะครับผมที่ให้พ่ออ้วนนะครับผม นี่พี่น้อง บรรยากาศหลังเวที แต่ศิลปินเขากระยายแปลงศิลปินน้องอันนี้เป็นเต้นศิลปินนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ของพี่ๆศิลปินพี่ๆแดนเซอร์ เมื่อกี้เขา นี่พี่น้องบ้านเรากำลังกินเขาพี่น้อง ใจหายแยสาไปลองให้ทุกคนเลยจ้าใจหายอยู่พี่น้องนะครับผมคนเคยอยู่เคยเรียนน้ำกันนะครับผมเคยอยู่เคยกินเคยมวนเคยเฮ็ดงานน้ำกันพี่น้องครับผมถึงมือนึงนะครับผมการทำงาน มันก็ต้องไม่โยกใหญ่แน่เนาะพี่น้องเนาะครับผมเพื่อที่จะ ออกไปหาประสบการณ์นะครับผมออกไปหาประสบการณ์ชีวิตเจ้าของพี่น้องครับผมลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมอยากทำนะครับผมในสิ่งที่เฮาอยากใฝ่ฝันที่อยากเฮ็ดพี่น้องครับผมผู้ไปกะคอยโชคดีมีไส้ลำลำรวยเด้อครับผมผู้อยู่กับทรงแรงเชียร์แรงใจนะครับผม สองปีพี่น้องยะสาไปสองปีเอาสั่นพี่น้องตอนนี้บริเวณหน้าด่านไปที่เฮ้านะครับผม